ไปไหนดีวะ สวัสดีครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับก๊อตนะครับในรายการไปไหนดี Vlog รายการที่จะพาเพื่อนๆทุกคนนะครับผมไปเที่ยวพักผ่อนนะครับผมพักกายพักใจนะครับและวันนี้ครับผมเราก็อยู่กันที่คุ้งบางกระเจ้าอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับที่นี่นะครับผมถือว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพมหานครกันเลยทีเดียวนะครับและแขกรับเชิญสุดพิเศษของเราในวันนี้ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาโอ้โหไม่ธรรมดาไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
สวัสดีค่ะ พร้อมแล้วเราไปกันเลยไหม
รีบเหรอ
เหมือนจะรีบแต่ก่อนที่จะไปนะครับผมสิ่งที่ผมให้พวกคุณเตรียมมาเนี่ยเตรียมมากันหรือเปล่า
เตรียมจ้า
เตรียมมาจ้า
ขอดูครับขอดูคืออะไรครับผม
นี่ ขอนำเสนอค่ะกระบอกน้ำทำจากไม้ไผ่เด้อ
โอ้โห
และธรรมชาติสุด refill น้ำได้ด้วยเด้อ
นี่บอกเลยว่ามาเที่ยวครั้งนี้นะครับผม low carbon จริงๆนะครับผมแต่ก่อนที่จะไปพร้อมกันหรือเปล่า
หอมมาก
พร้อม มาก
พร้อมมากนะพร้อมกันไปเลย
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่สวนสาธารณะและสวนพิชาติศรีนครเขื่อนขันธ์กันแล้วนะคะ
ครับผม
คือตรงนี้พื้นที่มีมากกว่า 200 ไร่กันเลยทีเดียว ทุกคนเห็นไหมคะข้างนี้มีแต่ต้นไม้ใบหญ้าคือแบบ
ใช่
บรรยากาศเหมาะกับการปั่นจักรยานมากเลยนะ
ใช่แล้วครับผมและที่นี่ไม่ใช่เพียงแค่เป็นสวนสาธารณะธรรมดานะครับผมที่นี่นะครับยังเต็มไปด้วยระบบนิเวศที่อุดมสมบูรณ์นะครับผมและที่นี่นะครับผมได้ขึ้นชื่อว่าเป็นปอดของคนกรุงเทพมหานครอีกด้วย
โอ้
ไม่ธรรมดาบอกเลยนะครับ
จริงไม่ธรรมดาจริง
เดี๋ยวหยุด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 
เบรกทำไมอะ
อะไรเนี่ย
เบรกทำไมอะ
อะไร
เอาอะไรมาเหนื่อย
ไม่ไหวแล้ว
อากาศดีขนาดนี้
อากาศก็ดีจริงแต่ว่ามันเหนื่อยอ่ะ
เหนื่อยอะไรกิจกรรมเรายังไม่หมดแค่นี้ครับผมเพื่อนๆ
เหรอแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำอะไรต่ออ่ะ
นี่ครับผมจะพาพวกคุณทั้ง3คนนะครับผมไปทำเวิร์กช็อปเสื้อมัดย้อมกันครับ
ที่เขาบอกว่ามันเป็นสีธรรมจากธรรมชาติใช่ไหมก๊อต
ถูกต้องครับผม
จริงเหรอ
พร้อมไหม
พร้อมหายเหนื่อยแล้ว
งั้นไปเลยไปปั่นปั่นปั่นนะต้องครับปั่นปั่นปั่นซ้าย เทเดมและตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่หอป่าจากนั่นเองครับผมและวันนี้นะครับผมที่นี่แหละครับที่ผมจะพาพวกคุณทั้ง3คนเนี่ยมาทำเวิร์กช็อปทำเสื้อมัดย้อมกันครับ
ค่ะรังสรรค์สีจากธรรมชาติด้วยนะคะ
ค่ะ โอ้อยากทำแล้วทุกคน
อยากทำแล้วใช่ไหมครับผมไปทำกันเลยตามมาเลยครับ
ใช่
ค่ะแล้วตอนนี้เราก็ถึงที่ทำมัดย้อมกันแล้ว
ใช่แล้วครับผม
ทุกคนตื่นเต้นกันไหม
ตื่นเต้นมากครับผมอยากทำแล้วตอนเนี้ย
แต่คนที่ตื่นเต้นกว่าเราอ่ะคือคุณลุงที่สอนเขาเดินไปนู่นแล้วอ่ะไม่รอเราเลยอ่ะไม่ไหว
ใครฮะ <laughs> ไปดีกว่าครับผมไปเลย ครับผมและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในขั้นตอนของการย้อมสีนั่นเองครับผมซึ่งสีนี้นะครับผมได้มาจากสีของต้นจากนั่นเองครับ
ค่ะแล้วนอกจากสีที่เรามาใช้นะคะถ่านตัวถ่านของเราอะค่ะก็ทำมาจากเปลือก ทุเรียนค่ะแล้วก็เงากล้วยนะคะเอามาเผาเป็นถ่านอะไรนะคะ
ทุเรียนใช่แล้ว อะไรนะครับไบโอชา
ไบโอชาค่ะ
แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดสารก่อมะเร็งด้วยนะครับผม
ใช่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ใช่แล้ว ครับผมนะฮะและตอนนี้พวกเราก็อยู่บนเรือแล้วนะครับผมในอุโมงค์ป่าจากนั่นเองครับ
แล้ว
บอกเลยว่าต้นจากเหล่านี้นะฮะที่อยู่ข้างหลังเราก็คือต้นจากที่เราเอาสีมันนะครับผมไปทำเสื้อมัดย้อมนั่นเองครับ
ค่ะบรรยากาศดีมากทุกคน
จริง
ลมพัดเย็นแบบมันไม่ได้ร้อน
ใช่
ใช่
อบอ้าวอ่ะ
ลมโกรกตลอดนะครับแล้วบรรยากาศข้างในดีมากๆเลยนะครับผมตอนนี้
ใช่สดชื่น ใช่แล้วใครมีเวลาว่างนะต้องลองมา
ใช่แล้วนะครับผมอยู่ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการนั่นเองครับ
ค่ะ
และตอนนี้นะครับผมพวกเราก็ปั่นมาได้สักพักแล้วนะครับผม
ท้องร้อง
มีคนหิวนะฮะมีคนหิว
แล้วทุกคน
เมื่อกี้ใช้พลังงานไปเยอะมากเลยทุกคนไม่ไหว
<laughs> เดี๋ยวตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวไม่ไหวกันแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะพาไปทานอาหารกันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งนะครับผมไปกันเลย และตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่ตลาดน้ำบางน้ำผึ้งครับ
ค่ะที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยววิถีชุมชนนะคะ ในวันเสาร์อาทิตย์ชาวบ้านก็จะนำผลผลิตทางการเกษตรมาขายด้วยค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วยังสนับสนุนให้ชาวบ้านได้มีรายได้และผลผลิตทางการเกษตรอีกด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ถ้างั้นเราเข้าไปดูข้างในกันเลย
ไปเลย และตอนนี้นะครับก็มาถึงช่วงท้ายสุดของรายการของพวกเราแล้วนะครับ
ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารการจัดการก๊าซเรือนกระจกนะคะ ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสทำ vlog ดีๆให้ทุกคนได้ชมกัน
ใช่ค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ พวกเราอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ มาร่วมทำคอนเทนต์ดีๆ แบบพวกเราค่ะ
ค่ะกับการเที่ยวแบบ low carbon สุขกายสบายใจแล้วยังปลอดภัยกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
และวันนี้เวลาของพวกเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่กับรายการไปไหนดีวะ